ที่ชมปลาโลมาค่ะ แต่ดูง้อยักษ์อยากกินพอดีเลย
เออเจองอยักษ์อยากกิน
อืม วันนี้วันที่สองของการเที่ยวนะครับ อันนี้พาน้องขวัญมาชมโลมาแต่ว่า ตอนนี้ต้องรอสิบเอ็ดโมงแต่ตอนนี้แค่
เขายังไม่เปิด
เท่าไหร่เนี่ยสิบโมงสิบสี่สิบโมงสี่นาที เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆก่อน ที่ไหนนะนี่
โอเอซิส ซีเวิลด์
อือฮึ ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาบ่อปลาหมอไหม
ไม่น่าจะมีปลาหมอนะ
ใช่
ปลาหมอเหรอ
อืม เต็มเลย โอ้ยพ่อขอเบ็ดปลาตกเลยไหมเนี่ย
ไม่ได้
ปลาหมอมันจะนอน นี่ไม่ใช่ นี่พวกปลาเหยื่อเอามาให้เลี้ยงให้อาหาร
ไม่ได้ ตอนนี้มีทุเรียนยักษ์
เอามีทุเรียนยักษ์มังคุดยักษ์ขายไหม
แม่ อยากกินอยากกินมังคุด
อยากกินมังคุดมันมีแบบ
กวาง
กวางรูซ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่มี
ป้อนมีป้อนนมปลาคาร์ฟนั่นไง
ปลาหมอทะเลยักษ์ ป้อนนมปลาคาร์ฟ วานไซ อาหารด้วยนะครับ
อ๋อนี่ก็ ส่วนลด
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน
รูซะ เบื่อ หอยเต็มเลย
บ่อน้ำ
นะ จานถอยหลังได้
เอามาหันถอยหลังตามพ่อทำไม
เอาปลาหมอใช่ไหมครับ
เอาปลาปลาหมอ ชุด ปลาคาร์ฟด้วยไหมป้อนนมปลาคาร์ฟด้วยไหม
เอาทีละอย่างก่อน
เอาเอา
เอาปลาครับ
เอาปลาหมอก่อน
จะเอาเอาแบบ
เอาอันไหนก่อน
ปลาครับ
เอาอย่างละใบหรือยังไงพี่
อ้าว
เอาอย่างละใบก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวต้องมาแลกตั๋วก่อน
พี่วันนี้เขามีโชว์ปลาโลมาไหมคะนี่
มีครับพี่
รอบกี่โมงคะ
อีกรอบหนึ่งก็สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงใช่ไหม เรารอ
มีห้าสิบบาทครับ
เอาเดี๋ยวให้
ที่ตอนห้าสิบครับ
เอ๊ะหนูเอาปลาครับ
เอาปลาคาร์ฟก่อน
ได้ครับส่วนละยี่สิบบาทครับพี่ ได้ได้เลย ปลาหมอเดี๋ยวด้านนู้นนะครับปลาหมอนะครับ
โอ้เต็มเลย
เนี่ยหนูไปไปนั่ง
จะปะครับ
นี่เดี๋ยวให้ไปแม่
ใช่ครับ ลำนั่งได้สองคนครับ
เดี๋ยวพ่อต้องไปอยู่ทางนู้น
โอ้ย แย่งกันดู
เอาก็เอาให้มันกินด้วยสิ
โอ้ ทำไมมันแย่งกันดูด แม่จ๋าหนูขอให้สองอันได้ไหม โอ้ ทำไมมันแย่งกันดูดกันจังเลย
อืม
มันหิวไง
โอ้ยอยากให้ปลาสีตัวสีขาว
โอ้ ดูจุ๊บจุ๊บเลยเป็นไงดึงแรงไหมลูก
โอ้ย หมดแล้วมั้ง
ยังไม่หมด
ยัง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 แล้วนิดนึง
เสียงดูดดังมากเลยอ่ะ หมดยัง หมดหรือยัง หมดหรือยังไหนดูซิหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วไปเอาไปใส่ไว้ตะกร้า
โอเค
ตะกร้าข้างล่างนะ ไปทีนี้เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ป้าหมอเอาอีกแล้วเหรอ
ไหนพ่อมาดูซิหันหน้ามาดู นี่นะคะเข้าร่มก่อน นี่ปลาหมอทะเลกิน
เหม็นข้าวเหม็นข้าว
ปลาสดนะคะ
น้ำนะลูกห้ามยื่นมือลงไปในน้ำห้ามกัดนะ
อ่าห้ามยื่นมือลงไปเดี๋ยวเราไปดู
ดูได้ ไปเดินเดินไปดูเดินดูนี้
หนูขอบายมันหน่อย
เออให้พ่อ
เดินดูได้นั่นไงนั่นไงหลังดำๆน่ะ
โอ้นี่ตัวยังใหญ่เลยอะ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยลูก
เดี๋ยวนะ
หลังดำๆน่ะ
เอาทางไหน
ถ่ายทางนู้นน่ะ
โอ้โหผมปิว
โอ
โอ้
โอ้ตรงเก้มเลยอ่ะสองตัว
้ ตัวใหญ่จัง
มันก็เป็นปลาหมอทะเลยักษ์
เออ
ปกติดูมัน
เอาเบ็ดมาเยอะได้ไหม
<laughs>
ไม่ได
เอาเบ็ดมาเย้อะได้ไหม
เอาแบบมาเยอะไม่ได้
นี่นะคะเดี๋ยวนะคะ
โอ้ยตัวยังใหญ่
ตัวอย่างใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลย
เอากล้องลงน้ำได้ไหมมันจะกินกล้อง
มันจะกินกล้องอะไร ว้าว
แม่
เสียงกัด
อย่าเอากล้องแหย่ลงไปในน้ำมัน
ไม่ไม่แย่นี่
อย่าไม่ได้นะห้ามเอามือลงน้ำนะ
อ้าวอันนี้ไม่เห็นตัว
ตบ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ตัวใหญ่
ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่กว่าตัวหนูอีก
เออใหญ่กว่าตัวนี้ ว้า
อุตส่าห์ว่าจะให้ไม่ให้ชุดเปียก
ไม่มี
มันแย่งกันกินเหรอ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม ใหญ่เท่า ใหญ่กว่าตัวน้องขวัญอีกนะคะ
ถ้ามาเทียบขึ้นมามันกินหัว
ดูสิ
อืม
หนูแล้ว
อือหือ
โอ
ว้าว้ ระวังจับแน่นจับกล้องแน่นๆนะ
โอ้
ป้าไปดูกวางทางนั้นปะ
ตัวใหญ่มาก ป้าต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงต้อง เลี้ยงกี่ปีคือ
หลายปี บ้านเป็นที่ปลาหมอแบบพันธุ์ผสมมาด้วยนะ
พ่อลองไปตรงนั้นดูไหม
ผสม โอ้ย
อุตส่าห์ว่าเราไม่ให้กางเกงเปียก
กินมันเป็นปลาทูใช่ไหมหรือปลาอะไร
ไม่ใช่ปลาอะไรก็ไม่รู้
ดูนะคะดูนะคะ
เอาลูกพี่ เอามันกินเบาๆ พอแล้วพอแล้วโอ้โห
หมดพอดี
สุดยอด
สุดยอด
ขอเบ็ดมาเยอะได้ไหม
ไม่นะ
<laughs> ใหญ่มากค่ะท่าน
ก็ไม่ให้เอามาเยอะ
ดูดูลูก ปลาหมอทะเลยักษ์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 
หมดแล้ว
หมดเกลี้ยง
น้อง ค่ะ แม่
ไม่ต้องซื้อซื้ออาหารเลย
เฮ้ยปล่อยน้องดิ
เฮ้ย
แม่มันมันจับอ่ะ
จับจับหัวมันได้ด้วย
มาเดี๋ยวพ่อถือไว้ให้ เอาทีละอัน
ตัวแรก
ตัวเล็กมันตัวเล็กมันตัวเล็กตัวเล็กนี่อีก
ดึงคืนแล้วก่อนอย่าเพิ่งให้มันหมดสิ ดึงไว้ด้วย
ไปล้างมือไปล้างมือกับแป้งไปล้าง ไปล้างมือกับแป้งมันหมดแล้วไปล้างมือ
ตัวเล็ก เฮ้ยตัวเล็กอย่าแย่งตัวเล็กอันนี้นิสัยไม่ดี
<laughs>
ไม่เอาให้อย่าแย่งน้อง นี่ชอบแย่งน้องเลย
ไม่เห็นลูกเลยพ่อต้องไปยืนฝั่งนู้น ขวัญมาทางนี้ลูกขวัญมาหาแม่ทางนี้
อย่าแย่งน้องน้องจะกินอย่าแย่งน้อง
เออให้ตัวเล็กกิน เออให้ตัวเล็กกินด้วยเหรอ
เอา
ตัวตัวเล็กไม่กัด
ตัวเล็กโดนแย่ง
เนาะ โอ้
<laughs> เออมันยืดคอมามันอยากกิน <laughs> อ่ะ
ไม่
ขอจับเขาหน่อย อืม
ไม่
ตัวเล็กไม่ได้กินหรอกเห็นแม่ว่า <laughs> ไม่ทัน
ชอบแย่งกัน
ตัวเล็กไม่ได้กินเอามานี่เดี๋ยวพ่อป้อนตัวเล็ก หมอต้องเบียดให้ตัวเล็กมันกัดไม่ได้
อ๋อ
ไม่เอาไม่แย่งน้องไม่แย่งน้อง
นี่เองดีกว่า
<laughs>
มันชอบแย่งน้องกันดิ
เออนั่นล้างล้างมือตรงนั้นลูก
ฮะ
นู่นค่ะตรงล้างมือ
ไม่ไม่มีปลาหอหมอใช่ไหมเนี่ย
โอ้ มันเป็น
เดี๋ยว
หอยไงลูกอ๋อหอยนางรม อืมไงลูก นี่เขาเลี้ยงหอยนางรม นี่ไงลูกเห็นไหม นี่หอยนางรมค่ะ นี่เต็มเลย
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
เฮ้ยมาแล้ว
โอเอซิส ซีเวิลด์ โลกของโลมาไทย กับเวลาที่ทุกท่านรอคอย ที่จะได้สัมผัสกิจกรรม แสดงโชว์โลมาไทยของคนไทย ที่เป็นหนึ่งเดียว โดดเด่น ตื่นเต้น เร้าใจ กำลังมาถึงแล้ว โอเอซิส ซีเวิลด์ จังหวัดจันทบุรี ขอฝากผลงานอันประทับใจไปกับทุกๆท่าน ในความสนุกสนานของการแสดง
Ladies and gentlemen, welcome to Oasis Sea World, the world of Thai dolphins. It's the time for great performance, the Thai dolphin species in the unique, fantastic,
ส่วนท่านใดที่ซื้อบัตรโปรสุดคุ้มมานะคะ
and
หลังโชว์จบค่ะคิวที่หนึ่งยื่นบัตรสีชมพูให้พี่เทรนเนอร์ได้เลยนะคะ
exciting show.
หลังโชว์จบนะคะ
Only one in Thailand. Oasis Sea World, Chanthaburi.
คิวที่หนึ่งมีแล้วนะคะ คิวที่สองที่สามที่สี่มาได้เลยค่ะ
Proud to present the Thai Dolphin Show.
ณ บัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขความเร้าใจ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดง
Please welcome our trainers.
ปรบมือแล้ว เย
รวีวันทวีวัฒน์สุรเชษฐ์รัตนพงษ์ผาสุขและธรรมวัฒน์สายวันสวัสดีครับ
้
พวกเขาทั้งสามมาพร้อมกับโลมาที่น่ารักมิสเตอร์เอมาพร้อมกับพี่รวีวันค่ะตั้งตัวตรงขึ้นมาสวัสดีครับผมสิงห์สมุทรผู้ซ้อนมาพร้อมกับใครคะมาพร้อมกับพี่สุรเชษฐ์ค่ะตั้งตัวตรงขึ้นมา say hello ทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะ พี่ธรรมวัฒน์มากับใครบ้างน้องเอกเอกเอกแม่นกน้องอุ่นจันทร์มาพร้อมกับพี่ธรรมวัฒน์ค่ะตั้งตัวตรงขึ้นมา say hello ไหนคะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านไหนน้องเฟี้ยวน้องคนเล็กสุดของของที่นี่อ่าไหนมากับใครคะมาพร้อมกับพี่ระวีวันท่านผู้ชมรอดูนะคะตั้งใจรอสักครู่อ่ามาไหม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 พี่ปุ้ย มาแล้วค่ะน้องเฟี้ยวโลมาวัยแปดเดือนโอ้ มาหลอกกันนะมาหลอกพี่ปุ้ยได้อืมเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตอนโชว์นะคะพี่ปุ้ยมีโอกาสเรายกหางได้เลยค่ะตัวเล็กๆหน้าตาขาวขาวโอ้โห จะขาวจริงหรือเปล่าต้องไปดูกันค่ะ พร้อม ก็ดิ่งตัวลงไหายใจลึกๆ three two one โอ้ยปีปล่อย โอ้เรียบร้อยกันไปแล้ว พอได้กระโดดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็ไปกราบสวัสดีกันเลย ถึงแม้ว่าโลมาจะไม่มีมือก็ตาม แต่มีครีบสวย เอาครีบประกบกันระหว่างอกแล้วก็กราบสวัสดีกันเลยนะคะ โลมาไทย เทรนเนอร์คนไทย ขอกราบสวัสดีแบบไทยไทย สวัสดีนะขอรับ ไหนไหน เอาครีบน้อยๆ ประกบกันระหว่างอกกันเลยค่ะเด็กๆ สวัสดีนะขอรับ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีรอบสิบเอ็ดนาฬิกา สวัสดีคุณครูทุกๆท่านนะคะ
น่ารักไหม
สวัสดีคุณครูคณะจัดเดินเด็กนะคะ Morning everybody, how are you? Morning everyone. มิงกะลาบะ นีฮาว คุมุสะ สบายดี ซินจา
เออเขาฝึกแบบ
ว จุมเรยซัว
ฝึกถ้าได้ทำได้ก็มีของรางวัลให้ก็ฝึกป่าเนี่ย
ซัวสเด ยโอ้ สวัสดีกันด้วยครีบสวย
ฝึกหมา
มารยาทที่ดี ขอกราบสวัสดีสวัสดี
ฝึกหมาก็คงต้องฝึกแบบนี้เปล่าวะ
กูจ้ะ กูนะ ติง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 ลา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 ดาดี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 ดาดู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 ตีดีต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 ี โยโยกโยโย ตีดีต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 ี โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยเต้นหน่อยถ่ายหน่อยติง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 ตื้อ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  อ้าววันนี้หมุนตัวเสร็จเทรนเนอร์ก็หันกลับไปอะค่ะ ไขมันกันเสร็จนะคะท่านผู้ชม เลยเอาโลมากับโลมามาวิ่งแข่งกัน The Dolphin Running Show between Dolphin and Dolphin นะ ผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครนั้นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ หมายเลขหนึ่งได้แก่ นางสาวพุทธซ้อนอวบอรุณสวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่งพุทธซ้อนคนงาม หมายเลขสองได้แก่สิงห์สมุทรน้อยหุ่นเพียวปิวลมสวัสดีครับ นายสิงห์สมุทรสวัสดีครับผมรักใครเชียร์ใครโหวตได้เลยนะคะ พร้อมแล้ว Let's go go ไป โอ้ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันโอ้มาความเร็วสูงเลยเนี่ยโอ้
ไปไหนล่ะ
ความเร็วสูงครับโอ้อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันโอ้มีการโกงกันครับ
โอ้
เป็นไม่ดีครับตัดหน้าไปแล้วโอ้ และผู้ชนะได้แก่สิงห์สมุทรน้อยผู้โกงเก่งนั่นเอง โอ้ยไม่ชนะได้ยังไงเนี่ยโกงเห็นเห็นเลยอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะโอ้ยตัดหน้าผู้ซ้อนเฉยเลยกติกาไม่ได้บอกห้ามโกงนี่ครับผมทำไปเพื่อความจำเป็นนะไม่โกงก็ไม่ชนะเออ ไปด้านหน้ากันบ้างค่ะหงายท้อง sit up show up and down
มาดู
ดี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  Awesome ลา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 ขออนุญาตหมุนตัวโชว์หน่อยครับพี่ปุ้ยมึงไม่มามาไม่โชว์กันเลยค่ะ Dance around themselves.
เขามามือขวาไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ปรบมือให้ผม thank you thank you ขอบคุณจากใจ
ตบมือแล้วตบมือแล้วเลยเย้
ประเทศไทยเราเป็นสยามเมืองยิ้มค่ะ เจอหน้า three two one โอ้ยปีไป
ว้า ว
โอ้ย
ว้า
ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไป รำวงกันดีกว่า Look at the surface of the water Thai dancing เอาหางกระพุ้งน้ำตามจังหวะเลยค่ะ ยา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 ดียายาดียา สวยนะสุภาแก้มแดงสวยนะสุภาแก้มแดง โอ้อยากไปไหน ก็ไปลีลาดไงครับ มือจับมือ ตาต่อตากันเลยค่ะ
ดังเพลง
Hand to fins eyes to eyes
วิมานคนพันลั่นฟ้ามา
ฟ้ามาไกลพี่เอฟคะขอมือหน่อยนะคะ
เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุดครานผ่านฟอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาละเลง วิ่งลื่นดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงรอรถประเลง
ก็ส่งกลับบ้านกันเลยนะคะ ช็อตเด็ดๆกำลังจะปรากฏขึ้น นี่คือการรวมทีมและ Dream Team ค่ะ เนียบและเฉียบ กับลีลาที่โดดเด่นและสง่างาม
รอดูรอดู
มีโคลง มีดิ่ง มีสปริง มีตัวโชว์ในรุ่น
ว้าวโอ้ ตบมือ
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ ก่อนที่เราจะมาชมชุดปิดท้ายรายการกับสกีโชว์ทุกท่านคะเรามีของขวัญชิ้นพิเศษจากน้องๆโลมาจะมอบให้กับทุกท่านค่ะของขวัญชิ้นนี้ก็คือเสียงมหัศจรรย์จากโลมานั่นเองค่ะเสียงที่มีคลื่นความถี่ที่จะไปปรับสมดุลกับคลื่นสมองของมนุษย์เรานะคะให้ตื่นตัวให้ทุกท่านมีความสุขและ active ค่ะนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ชอบหลงหลงลืมลืมซึมเศร้าความจำเสื่อมนอนไม่หลับตื่นง่ายเสียงของโลมานะคะเขาจะช่วยได้ค่ะเพราะเขามีคลื่นความถี่สูงมากนะคะช่วยปรับสมดุลกับคลื่นสมองของมนุษย์เราค่ะขอให้ทุกท่านนะคะหลับตาได้ไหมคะหนึ่งนาทีนะคะ
หลับตา
ขอให้ทุกท่านค่ะทุกทุกท่านหลับตานะคะน้องๆกำลังจะมอบความสุขให้แล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
นึกว่าเสียงนก
ใช่ไหม
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆโลมาหน่อยค่ะ แต่ก่อนนะคะพี่เอฟเดี๋ยวก่อนค่ะก่อนที่เราจะมาชมชุดปิดท้ายรายการกับสกีโชว์นะคะทุกท่านคะวันนี้โปรนาทีทองมอบความสุขให้กับลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าที่จะถ่ายรูปกับโลมาสีชมพูนะคะ
ถ่ายไหม
แบบ Family สามท่านจากราคาเต็มแปดร้อยบาทเหลือสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านใดที่สนใจค่ะหลังสกีโชว์จบนะคะยืนรอพี่เทรนเนอร์ตรงป้ายได้เลยค่ะยืนรอพี่เทรนเนอร์ตรงป้ายได้เลยนะคะคิวแรกมีแล้วค่ะคิวที่หนึ่งมีแล้วนะคะคิวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเชิญได้เลยค่ะพร้อมแล้วกับสกีโชว์
ไม่ถ่าย
ดูดูดู
ปิดท้ายรายการค่ะโลมาสองเทรนเนอร์หนึ่งพร้อมแล้วปีปี
โอ้
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ สวยงามค่ะพี่เอฟโบกมือหน่อยสิยิ้มหวานยิ้มหวานให้ท่านผู้ชมหน่อยว้าว
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเย้ โอ้
และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้
ตบมือแล้วตบมือแล
ขอบคุณน้อง้เอเอกนกขุนตาพร้อมด้วยเทรนเนอร์สุรเชษฐ์เทรนเนอร์รวีวันเทรนเนอร์ธรรมวัฒน์พร้อมทีมงานอำลาทุกคนได้ไปก่อน
ว ดูดูดู
นั่งเรือมาบอกว่าบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
Thank you so much everybody now finish show ค่ะเอาละค่ะท่านใดที่จะถ่ายรูปกับโลมานะคะยืนรอตรงป้ายถ่ายรูปกับโลมาสีชมพูได้เลยค่ะคิวที่หนึ่งเชิญได้เลยนะคะคิวที่หนึ่งเชิญได้เลยค่ะขอขอบคุณ
ตบมือแล้วตบมือตบมือให้
ไม่ไปนะ
กลุ่ม